CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นชื่อ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนที่มีตำแหน่ง AMF สอง ตัวและก็ สาม ตัว ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ใกล้ๆจะอัปเดตแล้วพี่น้องเกมจะอัปเดตในวันที่ สิบสามกับ สิบสี่ นะครับพี่น้องหลายคนก็เข้ามาครับจะได้ AMF สอง ตัวให้ผมอัปเดตให้นะครับว่าอยู่ทีมไหนกันบ้างในสัปดาห์นี้ ผมก็จะรวม ทั้ง สิบ แผนนี้ที่คนตามหาคนขอเข้ามานะครับ ที่จริงมันมีเยอะเลยแต่ จะเน้นแผนที่คนนิยมเล่นก็แล้วกันนะครับ มาฝากพวกเราในคลิปนี้ครับ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบาย by จารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูแผนที่มีกลางรุกสองตัวแบบไม่ต้องแต่งครับ ว่าอยู่ทีมไหนกันบ้าง ไปดูทีมนี้เลยครับ AMF สองตัวไม่ต้องปรับอะไรเลย จะเป็นหลังห้าหน้าคู่นะครับ เทคนิคหลักก็ quick counter ลายแผนสอง สี่ สิบสองก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เป็นครับ ทีนี้ครับให้พวกเราตามหาทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้เลือกที่ลีกชิลีครับ แล้วก็เลื่อนหาครับสโมสร ตัวนี้เลยครับซานติโก อาร์ เอ หลักแผนสอง สี่ สิบสอง กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยิงของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า หนึ่ง สอง สอง นะครับกลางรุกสองตัวหน้าคู่ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าต่ำหลัง ห้า แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง แท็กติกหลักก็ quick counter หลักแผนสอง สี่ สิบสองสโมสรซานติโก อาร์ เอ ครับโอเคครับไปดูกลางรุกสองตัวตรงนี้ครับจะเป็นแผนรูปต้นคริสต์มาสตัวนี้กำลังนิยมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครต้องการลองบอลเคาน์เตอร์จะจ่าแนะนำทีมนี้ล่ะแผนสอง สาม แปดก็ไปที่เจสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับให้พวกเราตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ตัวนี้เลยครับลีกบราซิลดิวิชั่นสองครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ สโมสร ที่แปดนะครับพี่น้องโอเคตรงนี้เลยครับหลักแผนสอง สาม แปดกด done ไป back กลับก็ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัวนี้กลางรุกสองตัวนะครับจะเป็นกลางหุบเข้ามาพี่น้องถ้าใคร จะเล่นแผนนี้ผมแนะนำนะครับตัวนี้กลางรับเป็น anchor man สองข้างเป็น box to box แล้วก็ตั้ง deep line สองข้างนี้จะเป็น อ่าเป็นโฮทั้งคู่ ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นครีเอทีฟครั้งหนึ่งก็ได้แต่ส่วนตัวผมผมชอบใช้สายโฮทั้งคู่แล้วก็ตั้ง Individual Injection เป็น Attacking นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็น Anchoring นะครับ เป็น Goal Poacher แล้วก็ตั้ง Individual Injection เป็น Anchoring จบเลยพี่น้อง นอกนั้นก็ตามสภาพของเราครับ ตามที่เราใช้นะครับ จะเป็นสาย Attacking ตัวหนึ่งก็ได้ เป็นสาย Defense ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ long ball counter จ้าๆล่ะแผน สองสามแปด ครับพี่น้องจัดไป ไปดูแผนรูปเครื่องบินกันบ้างครับ นี่ตัวนี้หลังสามหน้าเดียวกลางรุกสองครับกลางโคตรแน่นแท็กติกหลักก็ long ball counter แล้วก็ quick counter ล่าแผน สี่เจ็ดสิบไปที่สโมสรไป team setting ไปที่เบติงครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหาเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่เอ่อ National ครับ ทีมนี้เลยพี่น้องใครตามหาแผนอมตะเลยเล่นเข้ามือมากล่ะแผน สี่เจ็ดสิบ กดดันไปนะครับแล้วก็ back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สามสองสี่หนึ่ง กลางรุกสองตัวนะครับ แนะนำครับ ส่วนตัวนะผมชอบตัวนี้เป็น อ่าตัวนี้นะครับเป็นเป็น center midfield จบเลยพี่น้องโอเคนะครับส่วนตัวนี้ผมชอบจริงๆนะครับโอเคนี่ตามนี้สองข้างจะเป็น อ่า cross specialist คู่ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น prolific winger คู่ก็ได้ ถ้าใครสาย ที่เป็น เปิดโหม่ง gaming ผมแนะนำ cross specialist คู่เลยนะครับ กลางแน่นอยู่แล้วไม่ได้รั่วนะครับพี่น้องกลางรับหนึ่งตัวตั้งเป็น deep lying จบเลย แท็กติกแล้วก็ long ball counter แล้วก็ quick counter ลาแผน สี่เจ็ดสิบ ทีมชาติญี่ปุ่นหรือ Japan ครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับ นี่จะเป็น รูปต้นคริสต์มาสที่กลางทาง โอเคนะครับแท็กติกแล้วก็ quick counter ลาแผน สี่ห้าสิบสามไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ นี้พวกเราตามหาเอเชียโอเชียเนีย แล้วก็เลือกที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ครับ ก็เลือกที่สโมสรซิงไฮ้เซินหัว เอ เอฟ ซี ล่ะแผน สี่ห้า สิบสาม กดดันปลาย back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สามสองหนึ่งครับ การรุกสองตัวนะครับ แล้วก็กลางรับหนึ่งแล้วก็ทาง ในทางการจัดทีมก็เหมือนแผนก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะ แบบแน่นกว่าแค่นั้นเอง คนกำลังนิยมใช้นะครับเทคนิคแล้วก็ quick counter หลาแผน สี่ห้าสิบสาม สโมสร ซิ่งไฮ้เซินหัว เอ เอฟ ซี ครับ มาดูกลางรุกสองตัว แต่กลางรุกตรงนี้เป็นการรับสองแล้วก็ยืนต่ำลงมาชิดใกล้ๆกันกับกลางรับนะครับ ตัวนี้เอาไว้พี่น้องหรือจะใช้ position game ก็ได้หลาแผน หนึ่งสี่สองคือไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตัวนี้ครับเลือกที่ทีวียุโรปครับแล้วก็ตามหา ตัวนี้ครับลีกอังกฤษครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลาแผน หนึ่งสี่สอง กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้าสองสองหนึ่ง การรับสองตัวตัวนี้นะครับพี่น้องโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นกลางรุกสองที่ยืนชิด ลงมาครับตัวนี้ก็เป็นแผนที่กลางนั่นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ จะเป็นหน้าคู่หลังห้าโอเคครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้สองข้างนี้เป็นโฮก็ดีนะครับ ดีเลยอันนี้อัง anchor man นะครับแล้วก็จะเป็น box to box ตัวนี้แล้วก็ตั้งตัวนี้นะส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับคือปรับตัวนี้นะครับจากตำแหน่งกลางรับเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับโอ้ดีเลยโอเคครับตัวนี้เป็นสาย attacking คู่ครับแล้วก็สองข้างนี้ต้องมีความเร็วหน่อยแล้วก็ตัวนี้ build up นะครับพี่น้อง แท็กติกแล้วก็เอาไว้ละแผนหนึ่งสี่สองสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปดูหลังห้ากลางรุกสองตัวกันบ้างสัปดาห์นี้อยู่ทีมนี้นะครับพี่น้องหลายคนถามเข้ามา แท็กติกหลักก็เอาไว้จะจ๋าครับหลักแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบเก้าไปที่สโมสรเบอ่าเบทีมเซตติ้งครับ ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็ตามหา National ทีนี้ครับ เลื่อนหานะครับพี่น้องทีมชาติที่ยี่สิบเก้านะครับเดินลงมาครับ นี่ตรงนี้เลยล่ะแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบเก้าก็ดันไปนะครับ back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้าสี่หนึ่งถ้าใครจะเล่นแผนนี้นะครับปรับจากตำแหน่ง Center Field เอ เอ็ม เอฟ เป็น Attacking Midfielder นะครับ สองข้างเลยนะครับพี่น้องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับ จาก Center Field เป็นกลางรับหนึ่งตัวจบเลยพี่น้องโอ้บุกดีนะครับรับแน่นๆบุกตึงๆเจาะตรงกลางแทงทะลุช่องก็ดีนะครับ ถ้าที่แล้วก็เอามาละแผนหนึ่งสิบเจ็ดยี่สิบเก้าพี่น้องจัดไปไปดูแผนนี้ครับเหมือน คล้ายๆกันกับของแผนแมนยูเลยแต่กลางรุกจะยืนสูงกว่าของสโมสรแมนยูนะครับตัวนี้แท็กติกแล้วก็ option เกมแล้วก็ long ball counter ลาแผนสี่ห้ายี่สิบสองไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้พวกเราตามหาเอเชียโอเชียเนียนะครับแล้วก็เลือกที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ครับ แล้วก็ตามหาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอฟ ซี และแผนสี่ห้ายี่สิบสองกดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้าสองสองหนึ่ง นะครับกลางรับยืนชิดกันกับกองหลังแล้วก็กลางรุกยืนขึ้นมาสูงกว่าแผนแมนยูนะครับในทางการจัดทีมก็เหมือนเหมือนกันเลยพี่น้องแต่ตัวนี้จะรับลึกกว่านะครับตัวนี้จะสูงกว่าแค่นั้นเอง เทคนิคแล้วก็ option เกมครับแล้วก็ long ball counter ลาแผนสี่ห้ายี่สิบสองสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอฟ ซี ครับ ไปดูหมวดกลางรุกสามตัวนะครับในสัปดาห์นี้มีอยู่แค่สองทีมนะครับแล้วก็ทีมแรกก็คือทีมนี้นะครับถ้าใครใช้ Quick Counter แนะนำทีมนี้กลางรุกสามตัวละแผนห้าหนึ่งสามสิบเอ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปแอฟริกาครับแล้วก็เลือกที่ National แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่ทีมชาติโซมาเลียละแผนห้าหนึ่งสามสิบเอ็ดกดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ที่สองสามหนึ่ง กลางรุกตรงนี้นะครับสามตัวนี่แผนนี้แทงทะลุช่องกุ้มมันนะครับเป็นแผนหนึ่งที่คนนิยมใช้เลยทีเดียวนะครับโอ้ย ถ้าใครจะใช้ก็แนะนำนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำผมจะใช้แบบนี้ครับ นี่ครับเป็นตำแหน่ง อ่า ซี เอฟ หนึ่งตัวแบบนี้เลยนะครับโอเค แบบนี้ครับตามนี้นะครับพี่น้อง ตรงนั้นก็แนวทางการจัดทีมผมได้แนะนำในช่องไปแล้วนะครับตัวนี้แท็กติกก็ quick counter จ้าๆล่ะแผน ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ทีมชาติโซมาเลียครับ ไปดู สี่ หนึ่ง สอง สาม กันบ้างครับ แผนนี้ยังอยู่พี่น้อง อยู่ทีมชาตินี้นะครับเอาไว้แล้วก็ quick counter พี่น้องล่ะแผน สี่ เจ็ด สี่ สอง ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมเอ่อไปที่เบทีมครับโอเคครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนียตามหานะครับใน channel ข้างล่างสุดเลยพี่น้อง เลือกที่ ทีมชาติมาเลเซียล่ะแผน สี่ เจ็ด สี่สองครับกดดันไป back กลับก็ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม แนะนำนะครับจาก center field ตัวนี้เป็นกลางรุกแบบนี้จบเลยพี่น้อง attacking midfielder สองตัวปีกตรงนี้จะสูงหน่อยนะครับเทคนิคหลักก็เอาไว้แล้วก็ quick counter หลักแผน สี่ เจ็ด สี่สอง ทีมชาติมาเลเซียครับ ไปดูมีแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วเอาแผนนี้ไปแก้ครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่การรุกสองตัวไม่ต้องปรับอะไรเลยเทคนิคหลักก็เอาวาแล้วก็ possession game ครับและแผน สี่ เจ็ด เก้าไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหานะครับ national เลื่อนหานะครับพี่น้องทีมชาติที่ สิบเก้า ครับ นี่อินเดียครับหลายแผน สี่ เจ็ด เก้า กดดันไปนะครับ back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ตัวนี้กลางรุกสองตัวครับไม่ต้องปรับอะไรเลยพี่น้องแจ๋วเลยนะครับแผนนี้ นะครับเหมือนรูปเครื่องบินนะครับกลางรุกสองตัวหน้าเดี่ยว เทคนิคหลักก็เอาไว้แล้วก็ possession game ครับหลักแผน สี่ เจ็ด เก้า ทีมชาติอินเดียพี่น้อง ไปดูหลังห้าหน้าคู่ที่เป็น ซี เอฟ สองตัวกลางรุกสองตัวเหมือนสโมสรซาติโก้เลยนะครับตัวนี้ quick counter จ้าจ้าล่ะแผน สี่ หก สาม หนึ่ง ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหา เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูครับข้างล่างสุดสโมสรเปอร์ซิบันดุงล่ะแผน สี่ หก สาม หนึ่ง กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้า หนึ่ง สอง สอง ครับการรุกสองตัว ซี เอฟ สองตัวนะครับแหมไม่ต้องปรับอะไรเลยเทคนิคหลักก็ quick counter จะจ่าล่ะแผน สี่ หก สาม หนึ่ง สโมสรเปอร์ซิบันดุงครับไปดูแผนนี้ครับ น่าจะต่ำลงมาเป็นหลังห้าที่คนขอเข้ามานะครับเทคนิคหลักก็ quick counter แล้วก็ long ball หลักแผน สี่ หก ยี่สิบเจ็ดไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาครับเอเชียโอเชียเนีย ก็เลือกที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ข้างล่างสุดครับ ตัวนี้เลยครับสโมสรไดนามิกหลักแผน สี่ หก ยี่สิบเจ็ด กดดันไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation ห้า สาม สอง ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับนะครับจาก ซี เอ็ม เอฟ เป็น Attacking Midfielder นะครับนี่ทั้งสองตัว แบบนี้เลยนะครับ หรือจะใช้ ซี เอ็ม เอฟ คู่ก็ได้เออกลางจะได้แน่นๆนะครับ แท็กติกแล้วก็ quick counter แล้วก็ long ball ล่ะแผน สี่ หก ยี่สิบเจ็ด ครับพี่น้อง ไปดูกลางรุก สาม ตัวอีกแผนหนึ่งนะครับ แผนนี้ก็อมตะเลย ถ้าใครใช้ long ball counter แนะนำทีมนี้นะครับ กลางรุก สาม ตัวลาแผน สี่ หก หกก็ไปที่สโมสรเบทีนเซอร์ติง ไปที่เป็นทีมครับ ทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ก็เลื่อนหานะครับ สโมสรจุนบุอุนไดมอเตอร์ละแผน สี่ หก หก กดดันไปแบ็กกลับกดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง การรุก สาม ตัวนะครับ ตัวนี้หน้าเดียว สัปดาห์นี้มีแค่ สอง ทีมนี้นะครับถ้าใคร อยากได้ กลางรุก สอง ตัวที่เป็น สี่ สอง สอง ยังไม่มานะครับแล้วรออัปเดตนะครับเป็นน้องโอเคเทคนิคหลักตัวนี้ก็ long ball counter แหละแผน สี่ หก หก สโมสรจุนบุอุไดมอเตอร์ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ สิบ แผน AMF สอง ตัวและ สาม ตัว สัปดาห์นี้อย่างที่ผมกล่าวเข้าไปนะครับหลายคนขอเข้ามาอยากได้ สี่ สอง สอง กลางรุก สอง ตัว สัปดาห์นี้ไม่มีนะครับแบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับพี่น้องเดี๋ยวรออัปเดตในสัปดาห์หน้าหรือ patch สองพันยี่สิบหก นะครับพี่น้องถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายอยู่นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ